I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยครับ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรคอมเมนต์มาดูด้านล่างนะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นขอติดตามด้วยนะครับ
ดูแล้วชอบก็ช่วยกด subscribe ดูแล้วติดใจก็กดไลค์กดแชร์